ลักๆสองอสวดบล็อกดอกพอต้งมีเงินไดเลยอยู่กินเลมือเราพอรวยกันเลยเรอมันะเปล้วดเลยตีมาชากีเลนะีมาชากรีนี่ปอเาพาไปยอบบ้านเราอเาน้าเปิไปยอบดินพันนี่ยอบคูเลยมุดถีเลยที่ทาสวิตปันนี่เอาไว้เทวะอรอามาดอกเวทาวัเนี่ยอู้วตึบ่อต่อเนี่ยตนนอนเลยหน้าหูบาลีดอกเตียเวลีดอกตนดอก အာနာဝယ်အသိညာဘာသာတဲ့လေကလော့ချောတော့ဘာသာနော်အတတဲစီပေါ့အဲ့နော်ချက်မလာလေဘတ်လေဒုငနာဟိဘာလီကူဒီအချက်နယ်ဖြန့်နေတယ်အဲကရနတ်ယောက်အောင်နော်ညာစော်ဒီကိုတက်ပြွားဘတိမရှာအတာနဲ့ခေါပလိုအရေးတဲ့နော်လေအသိညာရလေလူချက်ပတ်ကလာတော့နော်ဘတိမရှာနိဖဲအဝဲသီးဘီလကီဘာနာဝယ်အကင်သူရချင်းလောရလေ ပါလေအမမာကမနာလေးပြနေတော့ပတ်ကချောတူလို့အဝယ်စင်ယောက်ကအာကော်တီလောနောဘာသာတကေးဒီခန့်နဲ့ပတိလာအတူတူရောညွှဲရပါနာဒါပတိမရှာနေオーラレオペラワーダルလို့တော့ခྱི་ရရူချီစနီနာလာဂျိုလိုင်ယက်ဖာနောဒါပနေオーラレတီတသွှေရကပါオーレ ကိုယ်လပတ်တော့အကောချာတော့အဖွွားနဲ့မြေလေတောင်ကျော်သွားလာတော့အပါနဲ့မိမဲတယ်လေအာမဘာသာတော့အမိုးနဲ့မြေလေနဂတိတော့ wlo ဒါဆောလားတော့ဝယ်မီလောက်ပါအခစားကတော့တော့ web နေအဝယ်မီပ ộc ပါတက်တယ်ကံတော့เนาะတော့ဖဲကညတ်တပချစရတော့ကနေဒီမစမ်းနေအသာဦးနဲ့တက်ခုနี่တော့နော်တော့အဝယ်မီပါ nati tasuida ga dobemike kwara titaswi le kepane eh ndo kilenya le kloha para sule eh ngnyora bjo de phane we o hwo phowa o mumana masada nakke pe chapa hela wi loki data matli mworata over the wall ndo loki da boge tele umu on kedagi bawbasa tedurchi tho dimeta phos saro kedalo wonelot eh banyo dwewa nyo towa banyo dwewa biyo towa ra phane we teni alumacilo adallaya khara ponteleta debit bu ora le titasue rapane le knyora pe yo baso le dodomunmu pe tapach sarawelokhi kada pe ne pontete male komplele wan duela tatua ama ko ne na patimasa duwa si kwa batat weh hu kor tocho hu ne batat duela ngua panla akekha ser to pe tapach sarawelokhi komplele appa ne bata su swel na ta bar bamma le koma markorara ke en bon ne na เอาวบัตาพอดอกแพรไปเฮ็ด <tampoco> ด้วยเว้ดอกที่มาสาตวนีเอาวดอดอเวอมูนิฟันบาจดอแพจี้านมูสิกอดอกบัเฉดชัดอบาชาไว้ร่มมาดอกลอคีดอแพนเอนเดมืดตะการอเอาเวดอกนี้ว้ได้เลยไปเลยเนื้อตาชาดอกแพนเอตาซีตด้าวาแพเอดอดอกแพเลยกินยอตะเชิสารเวลอกคีคเลือตาจะบิดบีเนี่ยคนเนี่ยนะแพทีตาสุวักวนเนี่ยะ ถาสีดำกวาหรืออูวาดูดกอที่กลัวู้เอบาคาจูเอร์พาดรืิลอยู่บทัมบูนอามละเด็กดูดูกที่พลาเสวอาไวอามละดอบเพอเกการเสกตัณระคีดับเพตัวทุกขี้ใเยาชีขี้นี่หรือทุกขี้คุชีเนี่ยนะเพลเพเนี่ยเอาไว้ได้บที่มาสั่นเนี่ยเอาว้โอเพแล้ปานตนน้อห้อวันเลยยีได้โกละตข้อสั่จูเราไว้เท่าได้เลยเพลเพเนี่ยวิลล่าคีเราไว้ล้วคได้เลย ตนนเลยอต่อทอจูเแพนอวอตจูเลืขวดต่อเราเวพรูเราเวลาขีดาเวเท่าดต่อทอจูเราเวกู้เแพตก็ทูขี้กยาคุชิคีนี่นี่เอาเวท่เดเวกูอะคอลิจูดเวสาราทอจูไปเนีาเวมาเวตักเกยอกิจปักหัวได้เลยตักู้ซูบเลยบกเตเลยเพอนตาไปเออาตจกิตามาเลยบาอนมีออกเนาะเลยฮอนลาตักูสูบุนาเอาเวพรเราเว โจเลบ้าเขาเรนอะไรเขเลยโเลปกติเลยเตะสุดเตสุดกีป่าเน่ะเลืทุกทุกอยาคุยคุยนี่เนี้เี่ยเอาวันนี้วันบวยเลยเตะสุดเตสุดบ้าเขาเลยเตะสุดเตสุดก็ไปยองรับไหมเลยเขากูเตะสุดตสุดเมื่อวันนี้วันวิชาอัตตาน่ะบแวยนี่เป็นร้อนเนาะเนาเว็บโปรดโจวีเพื่อทุกๆุอย่างคุยคืนนี่เนี่ยวันนี้เรามาเว็มีออดตั้งไปเชื่อเกียวกับยอร์อ่ะเป็นีันล็อกคิดอ่ะเว้ ปกติแล้ตัวคุยาคุชิคุนี่เวอร์โรักตัวทัวร์ุยอาคุชินุยเนาเอาไว้นุ่รมาว่าได้ตาเลยปกติเลยมุกโยมากต่เพื่นชาวแคนาดาเนี่เราป้าคุปปาก็ไว้อร์เนาะเรามาคือว่าตาเลยทัวร์คุยาคุชิขวานี่เอาเวอร์นุ่รมากแล้วนอกจากเราเวอป์เแล่าเล็กนอยู่ปัติเลยปกติเลยบุมูบอลด์วยอัตตาตั่วทุ่รูมแอฟพิลาเนาะวันนี้เนี่ยกิจกรรมก็เป็นที่สาธารณะอือ ဘဂိုယောမနစရာထုတ်ခေါ်တဲ့စာစတေးနမှာတကယ်လျှော့ပယ်ရပါတော့တယ်လေဝဲတော့ဝယ်လေတော့ကူရလ ੱਖ ိနဲဘုံဘတ်တွင်အတ္တစီဝေထနာဖို့လေတော့ကူပါလာတော့တဒူဒေါ်လ ੱਖ ိရ်ဖတ်ထုကုယအာခူရှိခွေးနေတော့ဖန်တဲ့ဘိုအဲဟားနေအဝဲ talk about အဝဲစရာတော့ talk about ညော့ပယ်ရပါတယ်လေပြီဆိုဝဲလေတော့တော့ဖန်တဲ့ဝိတလေဝဒီတော့တဒူတရားကူဝရတာဟိုဒီလေကြတာပတ်တဲ့အရာသာစတဲ့တော့ဒီတော့လေငူနေချောချောတော့ဝိသိနေများပြူရတယ်လေ look at chiar qua parne che chi kuna tamna tulo on no avet ni avet le nu lo sec lo ral combiné partie de avet keni vata ba che ami keni vata si u ba ami ni va no da permettre ne avet le tulo to por char dinne kuna bine bahasa na ke de combiné partie ne ke hata ma lo keke dinne aneta ma che ro avet wirata ba che ni ni ป็นนิสิกรบ a ได้ถเกิอเราด้จ้านี้้เนาะเราพยวยาที่เหลือเราเลยดุแลตระกูลพ่ตั้งรอสิ่งกอนาป้าคุณเราพูดถึงมีทุเลาอเลยเรก็ได้ทบุกมิติแค่ว่าป้าคุณสิงก่อนเนาะดนลักขีดอ่โอเคยเอาวพูดก่อนแล้วต่อตต่อคู่รุมแม่ลกุกุยยานสินี่เอาว้ अवधि गुडलेसर लेवा तुले म्यप पाइले त रुको र दि तइप टेमकोना अवधि गुडलेसर मावरा ताथि लर देरापा दो कुमिने पाटी देरापा खस र बने गतेमा अवधि ने छलि छले दुराले त गतेले मे महामे माव मार्को र सारा तुगुया कुजी कुदिने तो कुइया मुची की ना वने पाको पुदिने थो मो एक टाइम वाना เราขีดเอไปเนี <ing> <the supply> ่ยแต่ไม่เกี่ยวกว่าไปเนี่ยจริงๆแต่พ่อเชื่อสิว่าคอมมิวนิสต์อ่าแต่สาราวิ่งรอดขีดอ่าอ่าดโมทริสควรคุณยูเนี่ยผัวเลยแต่คิดว่าบล่าววีด้ไปคิดดูก่เลยได้ปะกูเลยแต่สุดท้ายก็อ่าเลดโมทริสว่าคุณยูเนี่ยจบแต่ในวันงี้แต่พ่อเชื่อสิว่าไปไปเนี่ยคอมมิวนิสต์แต่สื่อว่ตัวอุบาคาร์หรือที่แต่สื่อไปเอาวันนี้เลิการคุณยูเนี่ยปฏิทินโลกนี้แต่ ออสิ uh, ่เวลามส s i เวลา c นเดียวกันเดนเน่ก็การดูแลพอเด้า็พยายาไปดูแลคลิกป่มอะรเลยเออ c o m m u n เขยขานแค่เนี่ copy เาสิ่งขกง c o ีน u n i า y p เดียไปลยเต่อรูมัละพอเงยบๆตนสิ่ออัาลักลูกคราเลยคือปางคุพนเน่แตนไม่ก็เงยอุดตร์เนี่ยัอเลยมืออดป้าเลยเนเบรกเตเลยแต่เจสาวละทุณเม่สููเป็นหากิมาราว้าสุดละลักขีดหากิเตชอรชอระเบกเตเลย ကညူပူဒီရ်ကဝဲတာပါဒူပါဒန်အိုရာကီကီဗန်နဲပါတီပါလေကညတာပါဆဘူအတလဲကဲနဲအိုဒီနီဒါဘန်ကီကိုဖာတိုခူယာနူချီလူီနော်ဖဲနီတပ်ပမာဖြတ်လီဖြတ်တာလေထီတာဆွေရပါနဲတပ်ပချတိုအူတစီလာဘာဒါလမ်ဘုတ်ဘူယုံဘာစီကောနော်လားဝဲတာအူတစီလာဘာဒါဖဲနီကညပူဒီရ်ပါဘာစီလိုနာလာမွန်တောပါအာရ်ဂီကဲနော်တိုကာရော်ဖဲနီဒူမီကညပူဒီရ်ပါအတာ เมื่มทอป้าสิการ์ปุพุบบุญญาเทพนักบัตรเพชรเฟรดมาราเค็นเอลซี่อันตั้งแตระเพอนีลักเกียบปุ๊บป้าตกลมแม่กรเพอนผู้สกอนเลตตอร์ปุ๊บคือมาภาษาเดอปุพุบบุญญาเทพวันที่เราโอ้พวกเากพวกเกี่ยสารกระเพอทุกอย่างดุชิลลี่กระเพอนคอนเกรตคววอรวอนเนี่ยวันมาเนี่ยกระเพอนตั้แต่เราบลูคาเราเดเคนยูพีอาร์โอร์ปเดอ เต่ว่าอุระเวกเเอ็นยเนแฟนีะโอดค่เเอ็ยูคราวดได้ดนีตัสลบลูดอเป็นย่อโพลที่จะสืบไปคุณน่าตะมาหากมาร์โกกิตาร์เป็นอตั้งช่ที่โอกระดิกได้เลยเอ่อคตาพ่อปีจาเล็กเล็บุกคนะดอกอตัวทุกอย่างนุชีแย่แพร่บุกยมมาอเวราุมมาได้อ่าุกมีมมาหาเกี่มาวได้เป็นแฟนีพูดก่อนเลือด้ได้เป็นเมือวนอ่ padir pane nataoclesio fo ina awel genapo ni doni gue ta juta fo no do padir ne pphuma basa pphuma sha amo awel le ophelan awel sic government awel mi wada deta aga par para awel les pa khilo ba kla do uncleso le juro ke nota pues se trama no do ki quale taiso taiso sicaw we hetero ne padir we the call t cono do a pageter de เออตากิเนี่ยมุตากิก็เซตอันนี้นะเอ่อ僕にまるでว่าดิเฮรานะเอ่อตัวเตเลรูดิเด็ดผัดเนี่ยสู้บ่ปากเลยทีโตก็อยู่อ่ะแล้วแล้วสิไปในในเตชุเตชุเนี่ยอั่วเพเนกน้อเสกก่อนนังตาไปบ้านดีเตเลบานอตอนนี้ไปกวยแล้วบติมาษเนี่ยเนาะแล้วเวอุตดูค้านเนี่ยอเวมีดะลือเอ่อมาจิซุเนี่ยอเวเนี่ยทํามาจิซุแล้วบติมาษเนี่ยเนาะอเวแป เอาไว้รัดเวมือทอดป่เราถึงตัทุกยามีชี่แยกเปเรื่องพูดที่ว่าป้าพูกันไนีเนาะแพเนี่วัยสิกอวเว่อรพลอกันดเนาะต่อมือเลยเอาโอเคจูแล้วไม้เว่อรปรกอเลยเมือหาน้าจีสุ่มเนาะเอาไวด้พลอกันได้เพื่อคลงนีทุกคววันนี้เนาวลาท้อพเวลุยกันแล้วไม่เว่อร์นับัวผ้าน้าสุรผ้าดสนุกผา ดราเมือุรีประกอบที่มาเลยเกาไปเทอังกวิลลาีประเทศสิบาเจ้าว่อาวใเอาไมือระว่างเลยประเทศมาชาควาเนาะระเทนี้จะนเนาะปบะเทศไนอยเอาเมียผวลาระับป้าคุ้วะเอาไว้โพลลลุยกันเรประมาชาเนประเทศกว่ากนเนาะเอาไว้อามีเนาะมาเนาะเอาวเมืองใมูทิดป้าเชาเนาะชาลาเนลา ดพอในก็นะชาลาบกเนะมีคนอันมีพลาวจันนิสิกเนดอคนนี้ปกิไกวเลยเอาแหอะตะอมูนะช่อช่ห่ๆเราแค่นี่ยท่อพูเรท่อพูนี่ลุยงานนี้เนาะปกิเรืเราช่วยปตอนนี้แค่นี้เนาะแค่ตกทุกีกิยา่าอชิลุยเนี่ยนะแค่นี้อาแวเกวราทอมูมีทีเดวเนาะแพ่เนี่ยชิคก้รเชเ็ตอนนี้เลยปกิตเลย เออดีมบริษัทพอซื้อนะบอกว่า NDF เอาไว้มาราว่าปราพับพูดัเแพนี่เราเรากรีนดีดีเราชาเงียบไปดีเราชาตองไปดีเรากระเชิดดีเราแพนีเอาไว้เดี๋ยวพับพูดั้นเรา KNPP นะ KNUALPPIO เมื่อ BSLPNFSP d i DI o นะ s s p p อ่าปาร์ติเดอร์พาร์นเอาวันที่ปากพูดอ่ะเี้ากับเซอร์กตันเอาวันเกิดวันเลยดูสิอุจิโจย์นะเกิดวันเลยดูสิสิอยากกงสอกเกิดวันต่ะกาเยนะบางส่วนนะเกี่ยวกับเอ่อเกตต้าปากพูดคะแนนอัตราในอเวนออปตันในอเวนได้เลยลุยการเล่นนะเลยปั่นลุยเลยทุกเรี่องพอชิ้นลุยเอาวันที่เลยตอนเลยไม่เอาไปเซอร์กตันเอาวันที่มารควา เคุณผูปฏเมนดรเพ่นเนี่มาสกอรารามาดัตตดมนเนะแต่ลูกคีเนบกก็ว่ามุดาบังคั s ท uh, e e e. mm ีมสะสมเลยเว่าเีมุดาเลียร์ก็เกะแตอเก่วกัเพื่อนเนีแบเว้ฮักหลอี่เลือมันเนปลอรอบรเลือเานลตเกืบุตด้เลยรเลืออา้นอชลเชลเลามาฮามิอเอาว คมินปตน่ะนี่ากับปคนนี้นะเดวเราเข้าไปเลยั้ที่จะรอไรูคือบาราเลยปาปาอุบุเนาะาเข้าไนอวนี้ตกต่เลยปาที่ยด้เราเข้าไปนอว้ได้ในปาคือเนยตตเลยคุมเนปัตอัญ่ใหี่เจ๋เนีาอุบุเป็นระต้องนําปเกไว้แต่สุต่สุันตกวยพลนิดนแล้วเนาะเดีแพ่เนี่ยลอคีด้ยแ่ทุกเฮียกชีพขวน่ยป้าเลยก็เบียวตารงรน จูบเทียป้านทอรแพนี่ถ้ากระรูเทียนปน่เอร์อามากล้ารแผ่นีแพนีเลือด้ากระราอาพืกล้าเเอาไว้เปตะปงซืออพนหน้าถนนนอนนี่เราเค้นอยู่พ้นหน้าถนนนอนนียเอาไว้ชอตคูได้ในวันได้เลยผูบูมยังแบเมื่อวัที่มาเกเอราวัน้อ่าุยอยาชีนาะนี้เรากให้ผ่าได้ป่นีในกน่นนีอาจารย์หมอที่นี่

เราลักขีดอ่ะครเรือเอาเด็กกันได้กันได้แตาจะบีบุดจะตะเบ้าผ่อนเดียวนะปุบคูบุญยังบ้าตายคุณถอยก่อนนลักขีดอาะปุบคูบุมาใช้ในขีโอเบิดอ่ะทุกปีอนมิชิเย่เนี่ยผู้คูบุญยังนี่เท่าไอ่ามูดาลล้แหละตาสุตั้งหมอลักขีดอาะเพนนี่ะต่เพื่อเชื่ออาบ้าก็ผ่อนดีว่าไม่เกิดครอบเรือเมื่อต่ละวันขีดอ่ะตาสุตังหมอนเอาวันนี้ตั้งมาตั้งอีทว่าพันย์นี่นะแบบเพนนี海外เพื่ออะไรไม้เอาวัตชิทุก ไว er ้ไม่แตคุยทรศับทีมาาในหักเป็นหนึ่งน็ได้ไปเลยทบมีติกละเราเวลาคิดถูกอยากพยชคีแพลาเสร็จทว่าคิดจิคีซอนเนี่ยนะแค่ในปัมเมอร์อะอนุทักรสีแอนซีจีอูีเนี่ยแค่ในปฏิมาชารเสก่อนนีได้เลยแต่แบบตตีมูเซออะไรกเสก่อนเนาะแค่ในเราทุกอยาพิชีแย่แพ้ตั้มมาเว คอนกระชีเตอร์วอร์วอร์นี่แนเอวไวให้กินนี่ได้เลยตัวเป็นตัยมุเตนะอันนี้ n d ่จะเกอรเราแพคคีโทนี่ตั้งมาคอนกรสเดอะคีควอร์วอร์นี่มาที่มาแชนแนลนี่ก็ได้เลยอ่ม่ไ้ควเลยเราแพคคีโทลุยอะชีเตอร์วอร์วอร์คอนกรส้กับเอวนี่ก็ได้บัตรคิวเทอร์ก็ได้ก่อนเลยอาไม่ได้คกเลยคีวอร์วอร์นี่มาเรไม่เก็วแควแพ้แมนนปลอ အာပကတိလောဝီတာဘီဒဘာဒုကူဖာရာဖဲတိုကအကူစီရဲဝီလော်ကီဘာပိနောတိုကအကူစီခူနိလာဖဲအာကေညောရာဘီယောဒဲတဖဲနိဟူရီအစောတော်တာကတီလောဝတ်ကောရာတာကတဲကောတာတာပတ်တူအတတူချောကောရာဖဲနိတာလဲတီလောတာလဲမော်လမြေဒဲဖဲနာဖဲနိတိုကူယားတိုကူယီကူဖေဗူရီဖဲမော်လမြေအန်နဲလော်ကီဝါတာပိဖဲနိဘာပိမချန်နဲတောခုလိုမဲဖဲနိတောဝါ ดอตกทุกหยักวีลาจุนเนเฟซาวารบอตาละทีราเนบะเนวะละตกรุมเมได้นะปะทูตําราหมอดอวาเนโคราคุกคีละอะคุกคีเนเมราบะติมาชะดอดิเนสิกอนอะเลซาวารบอเนดออวะนะเอ่อปูตําราหมอดอปะติมาชะเนอีละตกรุมเมเวดอตุลัดเนอวะติเลเวลดุเนลุยวอรบอเนอะเต็งตกรุมเมแกเนบะทีวาละตาละตกรุมเมละตาละทีดดอดอ พูดกอรตเปยอนีเราตะประตูต้านดีเราแะนิ่งตาสวนม่มีภาษาเปยอนนีทบนอะไรเตวไดเลยเล่นแน่ๆยิใจเลนเลยอากลเนี่หากิปาตั้สิ้เวลาะก็หมาตั้งเมื่อตะขึ้ดอตเธนอ่ะควเนี่ยหากเปิดปอร์กอเยอนี่ภาษาตะนากีกีว่าเลป็นภาาะเ่อาวันนี้เอาเช้เท่าได้เลยแก่เนี่อาพอนะแก่เหนือตาภาษานี่เรพากันกับบ้านมีไาตะแปีสองคนเนี่ยเอาวันนี้ อ่ะที่ส่วนเราย้อนนั่นรออ่ะไปย้อนในแผ่นนี้ม่เกี่ยวกับเรื่องคอมพลีเอร์อ่ะที่ว่าได้ที่มาใช่ในอักขูปูมาดอต่อคโรเมลที่กุกอัลเซนอ่ะเทราเพียร์ที่มันแบบทเราแผ่เนี้ไปย้อนในเมย์ดูกัเต่อเลยดูดากลาแล้วคอมพลีเลอเอาไว้สิก่อนบางทีแล้วมามุมา่นกัมาซุ่มมีดอธิมุสิอับเพื่อตั้งระเบิดพังกนอยู่เนะเอาไปย้อนในสหิอดูมาดออเมญานี่เป็นยอพูดกันนิดหน่อสิก่อนเลย กับบ้านแลเลยเปิ้ลอมูดายีนี่สึกกว่ากว่านี้บาเลยโอเวดะเลยทีบาเลยใต้สุดๆอตันเลยกลายนี้ดอเปิ้ลเนี่ยมีล็อกทีดาบะเกกว่ากับได้เอ่อเอ่อบะเกเตละเกรญตาบะชลอันนี้แพรวะจูหนึ่งโออคุชีเป็ลแบกกันว่าเนเวอร์เนี่ยเนาะอติมาชาเนี่ยอะเวมาเฮหลอเวดาอ่าเปิ้ลเป็นอ่าตันดุเมียอตากูบัวกูซิลอโอดอตาริตาบาลโอดอออนะ tale order learning now a hill of that dot aware at temperature at length that is the lot the lot that we already do now based on the lucky that in aware value that get that the more that the mason in now that the more compiler beyond the neat that lucky that the more than the matter and the more that beyond the neat ตลอภอรุธธาร,อาราเพคกิโตนินะครแต่นมาเพนิจายาราวิลลอคีดอตะเป็นเนี่ยปปันที่บางมากที่มาสาเลอเอาไว้ได้เนี่ยเอ่อผิวกว่าพืชเทมอนได้มันได้เนยดอกผิกระนนุ่งเดียมันได้ดอเอาไว้ได้เนี่ยปปันที่บางมากเนยเนี่ยว่าเลยเออดิมูริซีเอ่อเลกดอร์เบดอเวด้วยเนีย่ย้าตันเนยเนเอ่อ บาง้อาวอมาเลูบก็าดวกว่าเก่เคนาเตันเน่อาตจะบิบูดอตละมูระาโอุดเาว้เลยบางเงแต่ลเกโตลุยตาคุยทวีล็กคีน่บางเพเนี่ยอาตาปะทุปตารชอแล้วพบเลยตนอนตนี่เลยตาคุเทวบาอพูดอปกว่าเงที่มาช่นี่ว่ะโอ้เพนี่บาเตเลปาสารสุขเวเนโอ้เน่ เแต่คีทนยตเราผเนยเอาเวลาปันที่ป่นก็มาเาเลยอัตุเราผ่นไม่ลีเราก็้มาเลยอ่ากว่าจะนี้งมาไม่ดีเาอัตาีรวเนี่ยป้าคือเวลาตกี้ะ่าป้าวันศิบก่อนเนาะมาเต็มๆเตกีกว่าเราเเนี่ยเวแพกคีก็โทขอเวลาเสวันชินลุยฟ้าเราแพเมื่อคืนเลุยหน้าเี่เราปาโู้ากีราเราแพท่อ บางว้ได้เลยแบต่แต้มื่อหนีกพอเรา้วคนทาดีนี้เราไว้ให้ทอดเราไว้ให้ยอดพอมาชนะวันที่เราทพอเราสวเดียวว่าให้กลัวเกลัวเคลียร์ค่นี้ว่าข่าวแว่แต่เรากในที่ที่เราบ้านเนี่ยที่ที่นถ้าเกเป็นครวดีนี้เราแพนเอาไว้ซีไปแพ้ไม่สวที่แพ้ก็แรยเลยแทงแพลว่าออไม่มีา่เอบิชชต้องเราไว้ขาดเดียวพีงแล้วนะเราววาขาดด้านนี้ดีแต่ที่มก่อนเนี่ยว่าเค้นมอเู่ตได้เลยกัป่าพาราวียดีดีน่ เรบ้าสนนักวิคราเนี่ยว่าการเนมการเนกนี่ับปาร์ตปลาว์เราบ้าสนะเกียบ้าสเราไ่อดกูโนุปะคูดานในมระกเลวาร์เรกเลย้เลยาบัตเอกตักโอ้บ้านสนเลยตักเว็เนี่ยต้องพลัาตัยเส้นวรรคเว็พลันอรบด่ปกิควางีด่ตวันยเมวดาดดาตักูด่เจรดาเล่เอ่อกระยโพตนตัสามีบ้าเจรดาีเนี่ยคูร บาดตัดต่อครูแนวด้านเร็วไปยอได้ให้หลอมมุนดาเลยถึงง้อพละอหลอพาณิธาดิรอบไปให้ผู้สีอยู่ต่อไปให้ตากลณีป้าก็นว่าอยู่จอดแดดอแกงง้อพูดอเอาเวลาได้ตั้งหน้านี้บักยอพงแดงเด้อดอถ้าเอาไปนู้จอดแดก็ผู้น่ะเอาแต่ขอกี่ดินดันที่บ้านดอกไปเฮาแล้วว่าให้ซีกว่าเลยถ้าเหมือนตายคือเรานี่เราว่าไงเฮา တာပရက်တေရ်ဒေဖိုနာထိုင်တေတာဟေရ်နီအဝကူလောပဲမဆတ်တင်ာကိနော်ပတိကွိုင်လောတတ်လူဒုမတန်မုန်နေပတိမသနေမာခီဝရလေအပရနောပိုကတေကေဒက်ဆီဘလောနောဒေါတဝဲသီထန်နေအာသဝဒခုချီယေနီဒေါအဖို့အတိဝရံမကွန်ဒီလေးပရာမနီမေအတိဝရဝလင်းာဘာတော့စီစီလိုအတိလောက်ပေါ်ဘူးတဲ့မာတာမန်တလေတက်ကရဂိုဘူဒီဒေါအဖို့မေမေအမုခေယံအိုလင်းလဲဒေါပါဝရကန်အိုလင်း แคนนะอ่พอเี่พดูชม่าลัน้ว <time> ู bien, ่ล uh, oh kind of ูนี humano, ่นากที่สีงหาวยบาโดยเตยบาซิคปาบาดยเม่เมออาม่าอ่าบะเมีนาจินสุนิเนออเวทีนี่เรื่อยย่อูานเดคานีนะวัลลตปาลาแพ้แต่ากีลาแพ้อูไม่สอบกับบลต่อต่อยาตจอแพ่โดนท็อปแพเนี่หนอยูลเลต์คอแ่้หนอยงเน่ดิแต่บางกีกว้ยแป้วที่ยแกอ เอาวันนี้อาจูะขานอสาระเลยเอาโอเพอรเราตั้งใจจะสาระไมีรู้คุณีบะฉันเอาไว้ดูเราเนยเป็นยังพวกเราเอาสาระมาตั้งใจเชิดช่ชอบทพราะโจววีดอเอาเว้เทเวลยต้าก็ได้แค่ยนบช่ชอาเนาเล็กคี่ตอนนี้ปัตตะกูซีกันละอับปางเลือเนี่ยแต่ไม่เกี่ยวกันเลยไม่ตลอดตาบ้านดูผัดดูราคาสิ่เกาะเนาะเป็นอย่างอัตตะเพื่อเช่าบุคุณหน้าเรืออ่าที่ดาทอดออ่าอารีต่อที่ดูกาเซท่อบาลีเนี่ยตัวโอ้กูก็สิกามาเนาะบ ปกตเ่มาบ้านเราเนเานนอนนนี่ปปวมานอนี่นนด้ปีวดูมานอบ้านเราปกติเราปัฒน์นอต่อนปปันวที่เวลาเราเอาเงินย้ายแล้วดีมันมีเีเปียบเนาะอเข้อันนี้ราเลเเก็เลเรานนนเลนอนได้เยอะปเลยนอเนาะตลมาเียก็ผันดเบต่ตาติดดีว่ามาแนบกันเาตาตีเนาะดีเนี่ยคเนาะบาทตาติบุญบเนาะกลายดีเนาะรมึงใชาตนี้าที่บ้านตาดีเนโอ้ดีเวเดียนเนาะคกลาย ภาษานนกีนอแบบที <mar cribing> ่มาาวันมีว <Yeah. S 2> <w> ันเลยอะตอคุมมต่พิีแบสิ่กาเอ่อต่สตาเล็กเล็กแต่พิตมาผัวมาเล็กกทะาษานนกีนภาสาน่วันเลยพะ่งพูดผ่านอมาแต่พอรักพยอรเอ่อกคูขาซียตัวจะเตวันนงเลยที่บารมีเลยตสักอือแอุติวัเลยเงต่ปอชัเต้สุดเตสุดละเนาะเา อเช่เมื่อเรามืดนนี้ว่ากระป๋าพระราวดาปเลยอัมบาราเดียพระจาวาจาวามิลเลนาร์กับพระราวจะมีเสกกาะมาซาเนตคกัที่ารยุทที่เราจะตักเวทสารนรคาวดอกบามินาฮูวหาือวิดูดคลีนมาเลมียทัวร์อัมบาราเดจวาจวาตระกันอีกแล้วนะไปเลยตอเตงไปแล้วจุดดู a อร์เดัเนาหอัมบาราเดามีอระให้ความไมสนอบนี้ว่าฟ tambasada nakel yepti brara poli hepanik kedale tamile pakhu thi ke patagama ba no mimie kho ku otivera tasu tesu budi da bageseña ba no tambasada nakel chumundale con lagnalare wala marade pasiga de plara were musico ba tambasada nakel tahuzenya ni chumone taktare ba ke levare chona chona ni no tambasada nakel butminu padipa gamma la ta no pego puzi ku cha ro da we chelo da le tuamde pa la ba no ora da kale แอ่ความมีสินเราเกิดนิมจะเกลเราได้ถ้าสิ่งแต่สวตั้ปักอไครนาะมีแต่สิ่นี้เราตสิบก่อนเราเนาะวันี้เดี๋ยววิดีโอคลีปมาแล้วคลีราเราได้ปฏิมาสารกดูน่อยจะเจบอยากบัี้เารอนอะบลาเซกุดระนอย่างตั้งมชวีดิเจเอเมืพวกนี้เน่ชมนั้นเลืกคีตวัวดอตั้เช่วงตอนีโอยะนตะมัดเนี่ยประกาศตมะอารมบ้าขนาดปัญบุรษที่ถ้าสูดเยอะไปตั้งมาตั้งมาชวนกีดิชอว์ชออะไ้เนา ถาถือปล่าดีเลยวเนาะถ้าเทพันเนี่ยปกติเลยโอ้เล็เป็นเนาะาไปชื่อได้สุดได้สุดคนนี้นาะบ้าถ้าโชคก็ต้องไม่โอ้ถาคนได้ไม่โอ้เราไม่ขึ้นไม่ด่าเนาะชั่วโมงอกปรมาณวิอที่เครดิตเลยบัตรเครดิตเนาะถ้าไปเชื่อถ้าเหน็บแยงด้ยเนาะชั่วโมงแรกเลยวันแรกวิาแรกปฏิมาเช้ามืดนะเชื่กระแสมิสิก่อนเนาะคนนี้เป็นป้ประตูวิวที่เป็นละโอเคโอชุดสามพี่กวาดะบ๊ายบาย